ครับสวัสดีครับ คลิปนี้อ่าเบิ่ง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ ที่แรกว่าสิมายกล่องครับมันยกบ่ขึ้นครับอันนี้ ก็เลยสิได้อันนั้นก่อนครับได้มาไถขึ้นก่อนดินดินเหนียวครับเป๊ะตึงซิงตึงซิงไปเลยพุ่นนี่ได้เป็นหางสามครับหางสามทีมที่มาลงไว้ครับนี่รถฟอร์ดมันยกบ่ขึ้นครับมันยกแล้วมื้อเช้านี้แรงเติบอยู่โอ้ไถยากเด้อดินจั่งซี้บ่อยากสู้เลยล่ะดินจั่งซี้โอ้ก็ยกล่องซื่อดีแท้วะโอ้ยกล่องซื่อดีเว้ยโอ้ยเพิ่นเอาตัวใดมาวะยกล่องซื่อดีแท้ <laughs> ย่องบ่ได้ตัวนี้ไปครับดินทรายครับไถง่ายๆไถแล้วอีกหน่อยสิหนีจากแล้วคือด่วนแท้วะน่าสิประมาณสองสามไร่ครับหม้องนี้ยกพอได้อยู่ยกส่ำนี้แรงนี่นำบ่ทันเลยวะโหดเกินมันแกบครับดินทรายมันแกบเร็วคือตายฮากไม้ก็หลายหม้องนี้ที่แรกเป็นโพนครับหม้องนี้โอ้ตัวใดมาก็คือซิ่งแท้มื้อนี้พู้นหวาแต่ไถก็ยังสิบ่อยากลงอยู่ครับดินโพนวะแถวนี้แถวนี้เป็นดินโพนครับมันบ่อยากลงเห็นว่าเปไปเลยเจอดินโพนดินเหนียวครับมันเหนียวมันเหนียว เจอดินโพนครับเป็นจั่งซี้แหละ โอ้คือแรงแท้ โอ้โหเอ้ยแรงเด้อวะ โอ้ขี้ดินตาย้านนะครับวืบลงเทื่อเดียวเลยเว้ย บ่คาบ่คารถแรง ไก่โอ้ขี้คร้านย่างนำนี่ ลอยไถเงินล้าน อันนี้สิเป็นหางคากระทูครับนี่ บ่แม่นหางพ่วงครับ ไป สุดยอดในความแข็งครับความแข็งนี่โอ้สุดยอดแต่ ถามว่าไถอันใดไถดีกว่ากันก็อันนั้นครับ ถ้าหางอันนั้นหางพวนอิหยังนะครับ แรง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  พู้นครับ เข้าดีอยู่ครับแต่มันบ่นั่น มันว่าแล้วมันเปงางงางไว้ซั่น สังเกตเบิ่งใบใบด้านหน้าครับมันสินั่นออกมาเลย ดินมัน นั่นโพดครับ ดินมันเหนียว สุดยอดในความเหนียวเลยแหละ โอ้ยขี้คร้านย่าง แต่ก็อยากถ่ายให้เบิ่งนะครับ ดินนี่สุดยอดเลยความเหนียว เปลืองน้ำมันคือสิตายไถดินจั่งซี้ กินว่ามันเงือกพู้นแหล้วนี่ น้ำมัน มันก็บ่อยากกบปานใดล่ะครับ ไถเบิดมื้อแล้วบ่นี่ แจ๋วครับแจ๋ว นี่ครับร่องมันก็บ่อยากจอดกันปานใดดอก ไถมื้อนี้แล้วก็สิยกมื้อนี้ครับ ยกร่อง สังเกตเบิ่งครับ มันสิเป็นร่อง มันสิเป็นร่องอยู่ครับ เห็นบ่ คูทางหน้ามันสิสูงกว่าคูข้างหลังครับ มันเป็นร่อง <laughs> โอ๊ย ปวดขา เบิ่งไกลไกลเนาะครับ โอ้ ความเลิกนี่เข้าสุดยอดของเพิ่นอยู่ครับ ไปไกลแล้ว งานปลูกมันนี่หว่า จักสิจับหัวร่องไปจั่งใดดอกนะครับ ที่มันเป็นจั่งใดบุ หางอันนั้นมันเบาครับ มันก็พออยากยกขึ้นแล้วมันก็บ่ลงแล้วเนาะ ดินมันแจบ แถมมีรากไม้หลายพร้อมครับ เพิ่นพึ่งมาล้มป่าออกครับนี่ เพิ่งมาล้มป่า เพิ่งมาสุม ไถฟอร์ดมาเฮ็ดครับ นะครับ ได้ถอยอยู่เรื่อยแหล้ว รากไม้หลายเนาะ จอดเฮ็ดหยัง อู้ บ่เอาหางลงเดะบัดนี้ แต่งบักขี้เมาบ่วะ บ่เอาหางลงจั่งซี้ โอ้ เหนียวครับ มันเหนียว มันเต็มผานครับ พอดีเราย่างไปฮอดเพิ่นขึ้นรถนะ รถไถคูโบต้า คู คูโบต้า อัน อัน ได้ตัดเนาะ โอ้ เป็นตาไถยากอยู่ดอกนี่ เบิ่งทรง ความเหนียวนี่สุดยอดเลยครับ ติดผานพร้อม โอ้ สุดยอดเลยครับ ความเหนียว ผานบ่อยากจะม้วนเลยนี่ โอ้ ความเลิกก็สุดยอดคือกันครับ ต้องไปข้างหน้าอีกนิดหนึ่งโอเคเลย นะครับ รถคาตอมันอยู่เลย ฮะ ห่วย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  หมากัดว่าซั้น มาครับ มาดู นี่ ยอดครับ เป็นตาย้านเด้หมาน่ะ โอ้หมาครับหมา โอ้เดี๋ยวเราได้ดีๆไป นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เบิ่งก็สิไถแล้วคือสิบ่คือแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ